ว่ายกลับฝั่งว่ายกลับฝั่งน็อตอย่ายอมให้มันกัดน็อตมึงว่ายกลับไปสิเอาหอยรอดเอ้ยมึงว่ายเร็วได้แค่นี้เองเหรอมันว่ายมาแล้ววะเอ้ยอ๋อ <laughs> ไอ้ปื๊ด สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกับพี่น็อตอีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Stranded Deep นะครับผมเกมนี้เป็นหนึ่งในเกมนะครับที่เคยเล่นไว้เมื่อนานมากแล้วนะครับในช่องนี้ประมาณปีสองปีที่แล้วพล็อตของเกมก็จะว่ายังไงดีล่ะมันเป็นเหมือนเกมที่คิดว่า Raft อะครับน่าจะได้ inspire จากเกมนี้มาเพราะว่าคอนเซปต์หลายอย่างที่ Raft มีนั้นในเกมนี้ก็มีเหมือนกันนะติดเกาะลอยแพฉลาม survival ใน สามสี่ ปัจจัยที่ว่ามาหาคุณดู Raft มาคาดว่าก็น่าจะชอบดูเกมนี้เหมือนกันนะครับผมเป็นเกมเก่าที่พัฒนาก็ไม่เสร็จสักทีมีคนก็บอกว่าพี่น็อตไหนๆก็ไหนๆแล้วเล่น Raft แล้วอะลองมาดูเกมนี้หน่อยไหมมันน่าจะอัปเดตไปไกลแล้วนะก็ลองดูนะครับผมถ้าสนุกดีก็ลงให้คนดูถ้าไม่สนุกก็ <laughs> กูพูดคนเดียวแล้วก็ดองดองใส่ไหครับเก็บเอาไว้ครับผมดองเค็มไม่รู้นะโอเคครับค่อยบวกกันเลยโอเค random ไปนะครับผม เย้ แดบแดบ ทำไมอัดตอนบ่ายหน้าตาเหมือนง่วงอ๋อเมื่อคืนนอนก็ดึกตื่นก็เช้า Raft นะอ่ะอ๋อโอเคนะครับผมเปิดมานะครับอยู่บนเครื่องบินปกตินะครับจากอัปเดตรอบที่แล้วจะเดินได้นะตอนนี้เหมือนจะเหมือนมันล็อกล็อกให้ ยังไม่ทันทำอะไรเลย เอาตัวเราเสื้อผ้าขาดเหรอทำไมเสื้อผ้าขาดเนี่ยเริ่มเลยอะ รอบที่แล้วนะครับถ้าเป็นอัปเดตที่เคยเล่นเมื่อปีสองปีที่แล้วนะครับว่าจะเดินเล่นเดินเล่นนะครับบนเครื่องบินได้หน่อยนึงตอนนี้เหมือน Forest เลยครับผมมาถึงแล้วก็ตกเลย <laughs> ไม่ถามปัญหาสุขภาพกูสักคำ โอเคนะครับผมอยู่ที่ว่ายังไงต่อ จ้าโอเคครับเริ่มเดินเล่นได้แล้วอ๋อรอบนี้มี objective ให้นะครับผมให้ไปที่เรือยางนะครับชูชีพเพื่อที่ผิวน้ำโอเคครับ ทำไมมืดจังเลยอ่ะ โอเคนะโอเคเพิ่งจะมาเดินเล่นได้ตอนนี้ ปัจจุบันนี้เราเรือล่มนะครับอยู่แถวสักที่หนึ่งรู้แค่ว่ากลางทะเล ต่อมานะครับกัปตันแล้วก็คนขับ หายไปไหนก็ไม่รู้มีแต่คราบเลือดตรงนี้เหมือนเดิมคล้ายๆเดิมนะครับแต่จากที่เคยเล่นมาล่าสุดมาตอนนี้เราเห็นตัวละครตัวเองนะครับเมื่อก่อนจะเห็นแต่มือ เสียงระเบิดมันบั๊กหรือเปล่ามันระเบิดซ้ำกันจัง ขึ้นมาที่ผิวน้ำปุ๊บ เครื่องบินตกอยู่นี่ไฟอยู่นั่นแล้วก็แพอยู่นี่โอเคนะครับผมว่ายไปเย้เฮ ไอ้ปื๊ดโผล่มาไหม <laughs> ยังไม่ทันขึ้นเลย เสียงระเบิดมันบั๊กอ่ะนายนายทำเราเสีย self เนี่ยเริ่มเล่นเลยอะไรวะ นะครับผมก็เกมเป็น Early Access มาสองปีกว่าแล้ว <laughs> ไม่เสร็จสักทีนะครับผมหวังว่ามันคงจะสนุกนะขนาด Raft เรายังเล่นได้สนุกเลย หลักๆก็เคเราอยู่บนแพยางนะครับกับเกาะร้างนะครับอยู่ตรงนู้นคอนเซปต์นะครับในการ Survival พี่น็อตมองว่าใกล้เคียงกับ Raft มากๆนะครับเพียงแต่มีมากกว่า Raft อีกเพียงแต่ไม่รู้มันจะครีเอทีฟมัน Raft ได้หรือเปล่าเพราะ Raft พี่น็อตต่อแท่นกระโดดต่อยืดต่อยาวใช่ไหมเกมนี้มันจะไปทาง Survival มากกว่า Creative นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก่อนมันไม่มีเงานะครับทำไมตัวละครเราเหมือนแขนยาวอะแขนยาวอะเข่า หรือคิดไปเอง อะดึบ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  เหมือนน้ำนะครับ สีทะเลถูกปรับเปลี่ยนให้มันเข้มหน่อยนะ เมื่อก่อนนมไม่เข้มขนาดนี้ กด E เพื่อ interact ถือพายอยู่ตรงนี้ปุ๊บ อ๋อ โอเคนะครับผม มัน interact แบบนี้นี่เอง แต่ก่อนนู้นเลยมันจะเป็นถือพายนะครับ แล้วโดดขึ้นเรือแล้วจ้วงเอาเองนะครับ ตอนนี้คือแบบว่าเหมือนกดเหมือน จี ที เอ ครับผมกดขึ้นไปขับแล้วก็ control เลย ตอนนี้นะครับผมเราน่าจะอยู่บนเกาะร้างแห่งหนึ่งนะครับผม คอนเซ็ปต์คล้ายๆอย่างเดิมไม่ต่างกันมาก มีเหล่าต้นไม้ต่างๆนะครับ อยู่มากมายทั้งต้น มะพร้าว มะพร้าว <laughs> แล้วก็มะพร้าว รู้จักอยู่แค่นั้นครับผม มันน่าจะมีอยู่ต้นเดียวมั้งนี่คือมะพร้าว นี่คือต้นหอยสักต้นหนึ่งนะครับผม นี่คือต้นฟิกัส ฟิกัสจู <laughs> ไปปิกาจูแล้วนึงนะครับผม เอ ตามหลักแล้วรู้สึกว่า กด Tab เพื่อเปิด inventory อ๋อ กด C มันมีทางขวา กด C เพื่อเปิด crafting menu crafting menu ได้ปุ๊บ ให้ craft stone tool ขึ้นมา stone tool คือเครื่องมือหินเหรอ แต่ก่อนมันจะมีฉลามมาต้อนรับนะ จะมีไอ้ปื๊ด <laughs> ว่ายเล่นอยู่ ข้ามซีรีส์แล้วยังเป็นไอ้ปื๊ดอยู่นะครับผม อย่างที่บอกมาเดิมนะครับ เกิดใครดูซีรีส์นี้แล้วชอบกันนะครับ กดไลค์ทิ้งไว้เลยนะครับผม แล้วก็ช่วยคอมเมนต์กันเยอะๆ ให้รู้ว่าซีรีส์นี้ไปต่อได้นะครับ ทำสักหลายๆคลิปหน่อย ถ้าเบื่อแล้วค่อยเลิกทำ <laughs> นะครับผม อ่ะ รู้สึกว่าการทำ stone tool ต้องมีหินสองก้อน โอเคครับ นับหนึ่ง หินหนึ่งก้อน แล้วก็เอาหินมาไล่ทุบ เป็นลาสเลยไหม มีหินเต็มหมดเลย เก็บมาตามจำนวนก่อนดีกว่าครับ ไม่อยากเก็บเยอะ ถ้าเกิดเราได้หินตามจำนวนที่ว่าปุ๊บนะครับ อ๋อ กด Tab จะมีของซ่อนอยู่ตรงนี้ ได้หินตามจำนวนได้ stone tool มาหนึ่งอันปั๊บ ได้หินที่ถืออยู่ทำไมยังอยู่อีกอะ แล้วก็ให้ craft เอ่อ refine knife นะครับผม refine knife ต้อง craft ด้วยอะไร refine knife ก็คือ หิน ไม้ แล้วก็เชือก เราไปเก็บไม้ตอนไหนอะ แป๊บนึงนะครับ มันบั๊กแน่เลยอะเพราะว่าในตัวไม่มีไม้นะ แต่ว่าในหน้าหน้าจอที่โชว์ครับ มันมีไม้อยู่ตรงนี้แล้ว ช่างมันนะครับผมหลักๆก็ต้องมีไม้มีหิน มีไม้ มีหิน แล้วก็มีเชือก เมื่อก่อนโน้นนะครับ เชือกตัดจากต้นยุคคานะ ไอ้ปืนไม่โผล่มาจริงๆเหรอ เล่น Raft ไม่รู้สึกสนิทสนมกับไอ้ปืนมากครับ แต่ที่บอกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าเกมนี้นั้นฉลามน่ากลัวกว่าใน Raft เยอะมากครับ เพราะว่า Raft มันอยู่ในผิวน้ำมาโดดขึ้นแพก็จบแล้ว ปรากฏว่าเกมนี้เนี่ย มันไม่อยู่แค่ผิวน้ำเราดำน้ำหนีมันว่ายตามเราได้นะครับผม อยู่ที่ว่าแต่ก่อนมันจะอยู่แถวนี้นะ นั่นปลากระเบน นี่ปลาปลาซาดีนปลาเล็ก ปลากระเบนหน้าตามันก็ไม่น่าไว้ใจ <laughs> เหมือนจะเอาหางมาไล่แทงเราเลยอะแป๊บนึงขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน โอเคนะครับผมหลักๆ เราต้องเอาตาม objective ที่มันให้ก่อน ต้องหาเชือกสินะ เชือกตัดมาจากต้น แต่ก่อนน่าจะเป็นต้นยุคคา ยูคาลิปตัส ยูคามาดาฟัก <laughs> อะไรไม่รู้ตัดตัดไปก่อน เย้ยเย้ยเย้ยตัดแล้วว่าวใส่มาทำหอยอะไรไม่มีนี่หว่า แล้วเนี่ยล่ะ ฟิกัสนี่ตัดได้อะไรวะ นะครับผม Survival นะครับเกมนี้ มันไม่มีแถบโชว์เหรอ ถ้าจำไม่ผิดแต่ก่อนนู้นกด Q ไม่ใช่ Q Q ที่เป็นดับของดับของไม่ใช่ แสดงว่าเป็น F อยู่รอดมาได้ศูนย์วัน Survive นาฬิการุ่น Survival นะครับผมเขียนอยู่ที่ได้ Survival Watch อุณหภูมิปัจจุบัน แปดสิบสี่จุดเก้า ฟาเรนไฮต์แป๊บนึงนะ อ่านฟาเรนไฮต์ไม่ออก เอาเป็นเซลเซียส โอเคนะครับผม ดูซิว่าเป็นเซลเซียส ยี่สิบเก้า เซลเซียส โอเคนะครับผม เราคลิกตรงนี้ โอเคครับ น้ำแล้วความหิวเรื่องง่วงนอนยังไม่ต้องห่วงนะครับเพราะฉะนั้นตัดไป แย่ แย่ นายก็รู้เราไม่ค่อยชอบตัดช่วงตัดไม้เราจะมองหน้ากันเพลินแน่นอนบอกเลย ถ้าไม่ยาวนานจริงๆก็คงจะตัดก็คงจะไม่ตัดอะครับผม ต้นนี้ให้เอ่อ wood stick นะครับ แสดงว่าไม่ได้ให้เชือก โอเคนะ แล้วต้นที่ให้เชือกมันต้นหอยอะไรว่า น่าจะเป็นต้นเตี้ยๆ คูวาวะฟุต มันคืออะไร คูวาวะฟุต มันคืออะไรอ่ะ สาลี่เหรอ กิน ไม่ติดพิษใช่ไหม ไม่รู้ครับผมเห็นอะไร <laughs> ตัวอย่างที่ดีมากเลยเห็นอะไรเอายัดปากไว้ก่อนนะครับผมไม่รู้มันมีพิษหรือเปล่า นึกอะไรไม่ออกจับยัดปากอย่างเดียว มีไม้ นี่หรือเปล่าว่า เอ๊ะแล้วต้นไหนที่มันให้เชือก ต้นนี้ป่ะ มันก็ต้นเดียวกันนี่นา มันต้องมีสักต้นนะครับผมตามหลักแล้ว ต้นที่มันให้เชือก ต้นที่มันให้เชือก นี่มันเตี้ยๆน่าจะเป็นต้นพวกนี้ครับ ยางปาล์มทีต้นปาล์มแบบยังไม่โตครับ ยังอ้อๆอยู่ขนยังไม่ขึ้น ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นะครับผมได้ Fibrous leaf ไม่รู้นะครับว่าอันนี้แปลว่าอะไรขี้เกียจเปิดไม่นี่แหละขี้เกียจแท็บไปอ่าน อ๋อ สามารถทำ rope ได้นะครับผมทำ rope เหรอ แล้ว rope เราต้องใช้ ไอ้นี่สี่อัน งานเข้าต้องตัดอีกสี่ช่อ เหมือนเขาทำระบบ Inventory มาใหม่นะครับ ใช้ยากมากเลยอะแต่ก่อนไม่ยากขนาดนี้อะแน่ใจนะว่านี่สับต้นไม้ <laughs> เสียงกระสับตอสักตอหนึ่ง ต้องการสี่อันนะครับผม ขออภัยครับ รู้สึกว่าเขาเพิ่มเรื่องของเสียงนกอะไรพวกนี้เพิ่มมานะครับ และเสียงทะเล แต่เหมือนเขาเอาฉลามออกไปนะครับผม เมื่อก่อนมันมีฉลามจะว่ายใกล้ๆนะครับ คอยเป็นกำลังใจอยู่ห่างๆ ตอนนี้เหมือนจะไม่อยู่แล้วฮะ คงต้องไปเล่นแถวๆน้ำให้มันลึกๆหน่อยละมั้ง เพราะเมื่อก่อนก็โดนบ่นกันเยอะครับผมว่าฉลามหอยอะไร มาว่ายสชิดแนวปะการังเลย ปกติฉลามเป็นสัตว์น้ำลึกแบบมันเป็นสัตว์น้ำลึกนะครับ ทุกคนก็รู้กันอยู่ โอเค ต่อมานะครับ ได้เชือก มาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็หยิบเชือก เพื่อเอาไปทำ Refine Knife วางตรงนี้ แล้วก็จะได้ Refine Knife มา มันให้ survive จะให้ทำตาม objective วะเนี่ย หรือมันจะเป็น tutorial มากกว่าครับช่วงแรก น่าจะแบบว่าให้สอนเฉยๆว่าควรจะอยู่รอดยังไง ตอนนี้ค่าความหิวไม่ลดเลย แสดงว่าน่าจะเป็น tutorial ในช่วงแรกนะครับผมหัดให้เป็นก่อน แสดงว่าถือว่าเป็นคลิปหนึ่งหรือคลิปศูนย์ดี ถ้ายังไม่เริ่ม survive จริงอาจจะปรับเป็นคลิปศูนย์ก่อนก็ได้นะครับ เริ่ม survive จริงให้ตัดขึ้นคลิปหนึ่งถือว่าดู feedback ด้วยถ้า feedback ไม่ดีก็เลิก <laughs> อันไปทำอย่างอื่น ถ้า feedback ดีคนไลค์กันเยอะๆช่วยกันคอมเมนต์นู่นนั่น เดี๋ยวก็ทำต่อนะครับ ขึ้นอยู่กับพวกนายครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยนะครับ เรานี่แบบว่าอินดี้ตามใจฉันสุดๆ ต้องการ campfire เหรอ และ campfire ต้องใช้อะไร campfire อยู่ในหมวดเฟอร์นิเจอร์เหรอ ไม่ใช่เฟอร์ งงมากเลย นี่ survive survival อยู่ในเกาะแล้วต้องมีเฟอร์นิเจอร์อะไรหมดเลยฮะ ต่อมา structure campfire ต้องใช้ไม้อยู่สี่อัน ซึ่งเรามีติดตัวอยู่แล้ว เพราะหาเหลี่ยมสวยๆเป็นเหลี่ยมที่ว่าเราใช้แบบว่าตั้งบ้านอยู่กันเลยดีกว่า หลักๆขอเหลี่ยมที่มันพื้นที่เรียบๆดีไหมว่ามีกระโปรงกระปุกอะไรอยู่ตรงนี้เลยฮะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ หาที่ตั้งแคมป์ไฟเอาเป็นเหลี่ยมนี้ละกัน คิดว่าน่าจะเข้าท่า ต่อมาครับ kindling เหรอ อ่านว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้ มันต้องเป็นสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเห็นภาพแล้วก็นึกออก kindling คืออะไรวะ kindling kindling หาก่อนนะครับ tool เหรอ อ๋อ เป็นช่อไม้สักอย่างหนึ่งแล้วเราเราเก็บไม้มาเยอะขนาดเลยทำไมรู้สึกว่ามันเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็เอา kindling นะครับ ไปจุดไฟ ฮะ อะไรของมันไม่เข้าใจ Hold to interact เอา kindling to light อ๋อ เหมือนเขาเรียกว่าเศษไม้แห้งนะครับผม น่าจะเป็นกองฟืนหรือเศษไม้แห้งมากกว่า เอามาสับเอาไว้ครับ แล้วก็มาจุดไฟ แป๊บนึงนะ แล้วไอ้ที่กองกองหรือไม่ใช่ไม้ตรงไหน รู้สึกว่าแต่ก่อนนู้นเลยนะครับ เขาจะให้ไฟแช็กเรามาหนึ่งอัน มีอะไรก็แล้วแต่ไฟแช็กคือพระเจ้าจุดใต้น้ำยังติดเลย ตอนนี้เขาตัดไฟแช็กออกมาตัวเปล่าจริงๆนะครับ ให้เข้ากับบรรยากาศการ survival จริงๆ เพราะฉะนั้นก็จุดไฟซะ อ๋อ ยังต้องมานั่งปั่นมืออีกเหรอเนี่ย คลิกเมาส์ซ้ายรัวๆเพื่อจุดไฟ โคตร real สุดๆ real สุดๆเลยนายนะครับผม แล้วเมื่อไหร่จะติดอ่ะเนี่ย โอ้โห ได้จ้องหน้ากันเพลินนะตอนนี้ ติดแล้วนะครับผม ยังไงต่อโยนมันทิ้งไปแป๊บนึงนะครับ Objective ฆ่าปู โอเค โอเค สอนเรามาครับถือเป็น part ศูนย์แล้วกันนะครับผมยังไม่เริ่ม survival ให้มาสอนแล้วก่อน เพราะเราไม่เล่นมานานมากแล้วนะ เห็นว่าคอนเซปต์มันคล้ายๆกับ Raft นะครับผม แต่ช่วงนี้พี่น็อตห่างจาก Raft ไปนิดนึงก็เลยอ่ะไม่เป็นไรครับ มานี่ก่อน ไม่ใช่ Raft ไม่สนุกแต่ว่ารอมันอัปเดตนิดนึงแล้วกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าฝืนเล่นไปโดยที่อารมณ์เราไม่ได้ มันก็คลิปมันก็ไม่สนุกอะมันก็จืด เขาบอกว่าเอาให้มีดปอกเปลือกปูอันนึงนะเราเมื่อกี้เก็บปูขึ้นมาแล้วหย่อนออกไป แล้วเอามีดมาปอกเปลือกปู ไม่ใช่ปอกแขนตัวเองเหรอน่ะ เฮ้ย มีเสียงตัวละครแล้วอะแป๊บนึงนะครับ ทำไมเหมือนได้เนื้อปู ออกมาเป็นเนื้อทรงนี้เลยเหรอ ปูหน้าตาไม่ใช่อย่างนี้นะ drop ที่แคมป์ไฟมึงนะครับ โอเค นี่คือการย่างเนื้อปูสินะ เนื้อปูลอยได้ <laughs> อะไรวะ ไม่เข้าใจจริงๆ ต่อมาอยากไปเจอไอ้ปื๊ดแล้วอะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวคนจะหาว่าคลิปนี้เพราะโกหกว่ามีปื๊ด มันเคยมีจริงๆนะ แต่เขาน่าจะผลักให้มันออกไปนอกเกาะอะครับผม ว่าตามหลักเกาะนี้ไม่ได้มีแค่เกาะเดียวนะเกมนี้ หากใครเคยดูเมื่อหลายปีช่วงปีก่อน สองปีก่อนมังสกิจก็เล่นอยู่นะครับผมก็จะมีเกาะเยอะมาก เพียงแต่ว่านักการตั้งต้นของเราเนี่ยยังไปไม่ได้เท่านั้นเองไม่เป็นไรถือว่า part ศูนย์ ค่อยๆเล่นกันไปก่อน ไม่มีปลาอื่นเลยฮะ นอกจากปลากระเบนและปลาซิวปลาสร้อย ปลาหอยนางรม <laughs> ปลาหอยนางรมนะครับผมเอามาพูดให้มันคล้องจองอะไรเฉยปลาซิวปลาสร้อยปลาหอยนางรม ไม่ <laughs> เข้าใจตัวเองนะครับผมต่อมาเอามีด ไปผ่ามะพร้าว เย่ หย่อนมะพร้าวออกไปแล้วเอามีด มาสับ นะครับผม แล้วก็ หยิบมะพร้าวขึ้นมา แล้วดื่ม โอ้มีเสียงแจ๊บแจ๊บด้วยนะ ต่อมาครับ shelter เพื่อ save อ๋อโอเคนะครับระบบ save เกมมัน shelter นี่เองก็ว่าอยู่ทำไมหน้าในตรงนี้ไม่มีระบบ save ให้ กำลังงงอยู่ แต่ตามหลักถ้าเมื่อก่อนโน้นนะจำไม่ผิดน่ะ เนื้อไอ้นี่ก็กินได้นะ เราสามารถปอกได้อีกนะ ใช่ไหม นี่ไงกินได้จริงด้วยแล้วก็ไม่สอนเราโชคดีที่พี่เรียนมา กินกินไปก่อนแล้วกัน มึงกินหรือมึงเลีย <laughs> กินหรือเลียทำไมกินนัง นะครับผม โอเค ได้ยินเสียงดังติ้งไหม <laughs> อ๋อ ของสุกนี่คือติ้งอย่างนี้ใช่ไหม กด F เพื่อ หยิบเนื้อที่ปรุงสุกแล้ว โอเคนะครับผม ค่าความหิวทุกอย่างไม่ลดเลยนะครับ survive ได้หนึ่งวันเต็มๆนะครับผม ต้องการสร้าง shelter เหรอ shelter ก็คือเจ้านี่ ต้องการใช้เชือก ใช้ปาล์มใบปาล์ม แล้วก็ท่อนไม้ โอเคครับ นโยบายแห่งการฟาร์ม มาละ หินไม่จำเป็นนะครับ ตอนนี้เดี๋ยววิ่งหาไม้ก่อนแล้วกัน ไอ้กระติกนี่เอาใช้ทำอะไรอ่ะ ใช้ตักน้ำทะเลปะ เย้เฮ โอเคนะครับผม ลงไปน้ำทะเลมาแล้ว ได้อะไร ได้หีบเปล่าๆ อ๋อ เอาไว้ต้มน้ำทะเลจริงๆด้วย นี่ได้น้ำทะเลยังอ่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงอยากรู้นะครับผมว่าทำได้ไหมเพราะใน Raft นี่ทำได้ แล้วถ้าเกิดเราหย่อนลงไปล่ะ เราลากมันไว้ตรงนี้เหมือนเดิมอ่ะ น่าจะต้องใช้เครื่องมือเฉพาะนะครับผม ใช่ไหม เดี๋ยวลองดูนิดนึงนะครับผม จับความน้ำหาย สร้าง shelter ก่อนละกัน ตอนนี้ใกล้จะหมดวันละ โอเค ตอนนี้นะครับ ต้องวิ่งหาไม้ก่อน ไม้ก่อน ถ้าหาตามพื้นไม่ได้ก็เดี๋ยวสับต้นไม้เอา หรือว่าสับต้นไม้ต้นหนึ่งไปเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราก็มาลองดูว่าเราจะได้ต้นไม้กับพวกเอ่อปาล์มทั้งหมดเยอะแค่ไหน เขาเปลี่ยนสีทะเลนะครับ ทึบขึ้นมากเลย เมื่อก่อนมันจะใสเหมือนมาลดีฟเลย ตอนนี้มันทึบมาก เหมือน Raft เวอร์ชันล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตเลย คลิปล่าสุดอะทึบจนมองไม่เห็นหอยอะไรเลย โอเคนะครับผม ต้องขออภัยนะที่จะพูดยกยกถึงตัวก่อนๆที่เคยทำมาเหมือนจะเปรียบเทียบนิดนึง เพราะว่าจะแกล้งทำเป็นเหมือนกับ first touch แบบว่าเฮ้ยไม่เคยเล่นเลยไม่ได้ เพราะมันเคยเล่นแล้วจริงๆเลยจะมีการเปรียบเทียบนิดหน่อยเกิดใครงงไอ้หอยนี่เปรียบเทียบเลยนักหนาวะ ขออภัยครับ มันเคยผ่านตามาแล้วจริงๆ เกิดเราต้องมาแกล้งโอ้โหโน่นนี่นั่นโน่นนี่นั่น มันเฟกไปนะครับไม่ชอบ โอเคนะครับผมรู้สึกว่าเราต้องใช้ เชือกใบปาล์มและกิ่งไม้ หาต้นนี้สักต้นหนึ่งก็ได้อะ เอาต้นเตี้ยๆแล้วกันเดี๋ยวปีนขึ้นไปแล้วขาหักเอาต้นนี้แล้วกัน อันดับแรกเลย jump to climb ว้าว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 เมื่อก่อนนะครับเดินเราเดินแล้วมันจะไหลขึ้นไปเหมือนเคาน์เตอร์ไต่บันไดเลยตอนนี้นะครับต้องกดกากบาททิ้งเอ้ยไม่ใช่กากบาทสิ spacebar ทิ้งเอาไว้นะครับจะค่อยไต่ขึ้นไป โอ้ดีขึ้นพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยเมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะครับเมื่อก่อนนี่เกมแบบกากตุ๋ยมาก ว้าวไม่ธรรมดานะเนี่ยเกมนี้ สับก่อน แต่การสับไม้เกมนี้นะครับเป็น moment ที่ถ้าไม่ตัดก็นั่งจ้องหน้ากันแบบหน้ามันกันเลย <laughs> นะครับผมระหว่างนี้ก็นึกอะไรไม่ออกปัก ไล่พันหมาเหมือนเดิมไหมชิสุโดเบอร์แมนอ้าว ทำไมตัดไวอ่ะ เมื่อก่อนมันช้ากว่านี้นะหรือว่ามีดเรา strong ขึ้นไม่รู้ครับช่างมันตัดต่อ <laughs> โอเคนะครับผมแล้วก็ตัดอีกเป็นท่อนๆนะ มา เย อือ อา อี โอ เอ โอ แล้วก็ได้หนึ่งท่อนใหญ่ๆนะครับผมแล้วก็หนึ่งท่อนใหญ่ๆไปโยนทิ้งไปนะครับแล้วก็ต้องตัดอีก รู้สึกว่าจะต้องเอาใบก่อนมั้งเอา palm top เริ่มมืดแล้วจริงๆด้วยอะครับผมมืดแล้วมันจะมืดสนิทแบบมองไม่เห็นเลยหรือเปล่าอะเดี๋ยวรีบสร้าง shelter ก่อนดีกว่าแล้วรีบกลับไปที่แคมป์ไฟดูนะครับผมจะได้พอมีแสงมั่ง อ๋อแต่นาฬิกาเราแม่งส่งแสงเว้ยไม่มืดซะทีเดียว จ้องกันมันเลยไหม เอ้ยนายก็รู้เราไม่อยากตัดเราขี้เกียจตัดการตัดต่อเป็นงานที่ยุ่งยากเลยอยากที่จะใส่หัวใส่ท้ายแล้วก็จบจบคลิปไปเลยอ่ะ คอนเทนต์ตรงกลางจะได้ไม่หายไปอ่ะ เสร็จสักที แล้วก็มืดด้วยมองไม่เห็นหอยเลยเลย ได้ มันมองไม่เห็นอะไรเลยจริงๆนะ มี torch ไหมอะแป๊บหนึ่งนะ สามารถ craft torch ได้ไหมอะ มีไหม Fishing Spear เหรอ torch torch ได้อยู่ แต่ torch ต้องใช้ cloth ต้องมีเสื้อเหรอ หาไม่ได้ นายไม่สอนเราอะ เฮ้ย มืดจริงๆจากใจ I love you โอเค ไม่เป็นไรครับผม ตอนนี้เรามี palm frond นะครับ สองอันสินะ เอาเราจะออกมาทำไมอ่ะแป๊บนึงนะครับผมเมื่อกี้เก็บอะไรเข้าตัวไปอ่ะ เก็บไม้ท่อนซุนทั้งอัน <laughs> เก็บใส่ตัวได้ พระเจ้าช่วยกล้วยตากแป๊บนึงนะ เอ แล้วเรามีท่อนซุงอีกอันนึงมาหล่นอยู่นี่นา ใช่ไหมเดี๋ยวเราจริงๆนะครับ มันจะมีแพยางอยู่นะครับผม เราก็ใช้แพยางพายพายไปไหนตอนไหนก็ได้แหละ แต่เกิดเราสร้างแพของตัวเองขึ้นมา แล้วมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ เมื่อกี้มาอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ ไม่รู้ไม่สนไม่จ่าย โอเคหย่อนลงไปก่อน แล้วก็เอาเจ้า วางไปก่อนสองอัน ให้มันใหญ่จังวะ <laughs> โอเคนะ แล้วก็ค่อยๆสับก่อนแล้วกัน เจ้านี่จำเป็นไหม แต่ก่อนนะครับ การ craft ของแต่ละอย่างนั้นโยนของเข้าไปที่พื้นครับ แล้วก็ไล่รวมๆสุ่มๆกันแล้วก็ craft ตอนนี้คือแค่มีมีของเก็บไว้ใน inventory ของตัวเองนะครับผม แล้วก็ craft ได้เลย การจะสร้าง shelter safe นี่มันใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ย เกมนี้มันไม่มีระบบ farming นะ ถ้าจำไม่ผิด มันไม่สามารถปลูกมันหัวหอมอะไรพวกนั้นได้เลยนะครับผม คือคล้ายๆกับว่าทำไมมันกระเด็นนะไม่เข้าใจ คล้ายๆกับว่าต้องไปเอาทรัพยากรที่มีตามเกาะมาใช้นะ Driftwood Log เหรอ ไอ้น่าจะเป็นแพใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับผม เป็นท่อนซุงใหญ่ แล้วมาทำให้เป็นท่อนซุงย่อยอีกรอบใช่ไหม ไม่รู้นะครับผม ตอนนี้เราขาดอะไรไปแล้ว ขาดอะไรบ้างในการสร้าง shelter ขาด palm frond สี่เรามีสามเหรอ แสดงว่าขาดอีกหนึ่งเหรอ อืม ตรงนี้มันเมื่อกี้มันมืดไปมันมองไม่เห็นเลยอะ หรือว่าเราทำ palm frond หล่นแถวนี้ป่ะ ต้องตัดอีกอันหนึ่งเหรอ จริงดิอ่ะตัดต้นแถวนี้ก็ได้ใกล้ๆบ้านหน่อยเดี๋ยวหาบ้านตัวเองก็ตัดแถวนี้พอมันจะได้ไม่ไกลมาก เอาต้นนี้แล้วกันเตี้ยๆ เจ้า palm frond มาใช้ก่อนนะครับผม อือฮึ ค่าความหิว ลดลงนิดหน่อยนะครับผม แต่ถือว่าอะมีดหาย มีดพังแน่เลย duration มันหมด โอเคถ้างั้น craft มีดขึ้นมาก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ มีดเหรอ อยู่ refine ต้องใช้ stone tool stone tool นับหนึ่ง ต่อมาต้องใช้เชือก โอเค เก็บขึ้นมาก่อน เชือกรู้สึกว่าเมื่อกี้เดินผ่านต้นยุคคาอยู่นะ ยุคคายักคาไม่แน่ใจยักคาโอเค ต้นนี้น่าจะให้เชือกนะครับ ถ้าจากที่ก่อนหน้านั้นเคยเล่นมา ใช่ไหม มันเจาะออกเป็นเชือกก็แบบต้องลองหาดูนะครับผม ออกมาเป็น อ๋อ เป็นช่อพวกนี้นะครับผม จากแต่ก่อนที่มันอยู่ที่พื้น รอบนี้ได้เป็นช่อหลายช่อออกมาเลย โอเค วิ่งกลับไปนิดนึงนะ ตอนนี้ก็ต้องคราฟเชือก หนึ่งอัน แล้วก็ คราฟมีด หนึ่งอัน แล้วก็มีดตัดต้นมะพร้าว เพิ่มเติมอีกหนึ่งอัน แค่ทำ shelter ทำไมยากจังวะ น่าจะเรียกว่า episode ศูนย์นะครับตอนนี้ ออกแนววิ่งตาม tutorial มากกว่านะ ยังไม่ได้เข้า survival เต็มขั้นเท่าไหร่ เจ้าใบก่อน เจ้าใบก่อน ตัดไม้ก็มองหน้ากันไงบอกแล้ว <laughs> โอเคนะครับผม ค่อยๆไปค่อยๆไปนะ เราตัดหัวไปขาดกลาง เออ สบายใจจริงๆ โอเคนะครับผม มา ทำไมมันไม่ขาดสักทีวะ ในหนึ่งอันต้องมีสี่นะครับผม แสดงว่าตะกี้นี้เราน่าทำหล่นไปหนึ่งนะครับผม ก็เลยมาไม่ครบจำนวน ตอนนี้ต้องการสร้าง shelter ขาดเชือกอีกหนึ่งอันเท่านั้นเอง โอเคนะ เชือกน่าจะ craft เพิ่มได้เพราะมีใบนี้เยอะอยู่ หรือเปล่า อ๋อใบหมด อ๋อ จะหาของแต่ละอย่างแล้วมันยากอย่างนี้เนี่ย โอเคนะ เชือกเอามาจากยุคา สาม โอเค มาเก็บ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 สิวะ แป๊บนึงนะ หล่นตรงนี้ ไว้ถึงเวลาต้องหาทอสมาใช้จริงๆครับ เพราะกลางคืนมองอะไรไม่เห็นเลย โอเคนะ เริ่ม craft เชือกอีกรอบหนึ่ง lashing อยู่นี่ โอเค ใกล้ได้ shelter สำหรับ save แล้ว โอเคนะครับผม เราจะสามารถกอไปตอนเช้าเลยได้ไหมอ่ะ โอเค ตอนนี้ instruct shelter เสร็จแล้วครับผม shelter เอาทาง เสียงอะไรอ่ะ เสียงนกอพยพเหรอ อ๋อ เสียงค้างคาว มีค้างคาวแล้วเหรอตอนนี้ มันจะมาดูดเลือดเราป่ะ เราจะเป็นแบทแมนไหม <laughs> โอเคนะ shelter สามารถ save ได้ แจ๋วเลยครับ save แล้วก็ sleep ด้วย ขอ sleep ไปก่อนนะครับผม ให้ขึ้นตอนเช้าก่อน ตอนนี้ tutorial complete นะครับผม จะเริ่มเข้าที่การ explore แล้วก็ survive แบบเต็มรูปแบบ ขอ save ก่อน ตอนนี้เกม save แล้วใช่ไหม save แล้วจริงๆด้วย โอเคนะครับผม เพราะฉะนั้นคิดว่าสำหรับ Stranded Deep ถือว่าเป็น episode zero ครับ part ศูนย์นะครับผม ไม่อยากนับว่าเป็น part หนึ่งครับ เพราะมันยังไม่เข้าที่ survive เลย เพราะฉะนั้นนะครับผม Stranded Deep part ที่ศูนย์นะครับผมขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน ถามว่าจริงๆอยากลงไป survive ที่ใต้ทะเลนิดนึงนะครับผมไหนๆก็ save แล้วคงไม่ได้เสียหายมั้ง ไปดำดูหน่อยว่าเจอฉลามจริงหรือเปล่า เดี๋ยวคนจะหาว่าคลิปนี้ไม่เจอฉลามเลย แต่ก่อนมันมีนะ ตายคงจะไม่เสีย save ใช่ไหม ถ้าเจอฉลามแล้วกดออกนะครับผมให้รู้ว่าเจอแล้วทำนึงนะมันอยู่แถวไหนนะ มันน่าจะมีฉลามเสืออยู่สักตัวหนึ่งนะ หรือไม่ก็ต้องมีสักตัวที่อยู่แถวแนวปะการังอ่ะ เขาโยกย้ายไปอยู่น้ำลึกกันหมดแล้วจริงๆใช่ไหมเราย่อไปได้ไหม เนี่ยตรงๆนะครับพี่น้องค่อนข้างนี่นี่กลัวนะใจสั่นเหมือนกันนะครับเพราะว่ากลัวฉลามนะมีไอ้ปื๊ดนะครับพอเรารู้ขอบเขตการทำงานของมันนะครับใน Raft เราเลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ แต่จังหวะในเกมเนี้ยฉลามมันสามร้อยหกสิบองศาครับมันจะโผล่มาตรงไหนก็ได้ที่มันอยากโผล่นะครับผมเพราะทะเลเนี่ยเป็นถิ่นของมัน เห็นหูมันโผล่มาไหม ไม่มีหู เว้ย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  เออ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  เออมันมาแล้ว อ่า โอเค ตั้งสติน็อตตั้งสติน็อต จะออกตอนนี้ก็ยังได้แต่เพื่อความท้าทายเดี๋ยวคนจะหาว่าพี่น็อตเจอฉลามมาหนีว่ายกลับฝั่งว่ายกลับฝั่งน็อตอย่ายอมให้มันกัดน็อตมึงว่ายกลับไปสิเอาหอยหลอดเอ้ยมึงว่ายเร็วได้แค่นี้เองเหรอมันว่ายมาแล้วว่ะเอ้ย อ๋อ ไอ้ปื๊ด ไอ้ปื๊ด คุยกันดีๆไม่ได้อะปื๊ด ไอ้ มันยังอยู่นะครับผมแค่มันออกมาไกลหน่อย ใจสั่นตอนนี้ใจสั่นเลยอะ ไว้กับฟังก่อน <laughs> โอเคนะครับผมแต่จริงๆก็ออกมาตรงนี้แหละเพราะที่เรา save เรียบร้อยนะครับผม ตั้งสติ ขอบคุณผู้ชมทุกคนนะผมตามรับชม Stranded Deep นะครับผมใน part ที่ศูนย์นะครับก็จนจบเลย part นี้นับว่าเป็น tutorial ไม่นับหนึ่งนะครับผม ก็เกิดใครนะครับอยากติดตาม part ที่หนึ่งหรือ part จากนี้ต่อไปนะครับอย่าลืมลงไปกดไลค์กันช่วยผลักดันโปรเจกต์นี้ถ้าไลค์น้อยคอมเมนต์น้อยคิดว่าคนไม่ค่อยสนใจก็จะได้พับโปรเจกต์นี้ไปไปทำตัวอื่นนะครับเราจะได้ไม่เสียเวลามาทำตรงนี้แต่เกิดคนบอกว่าเฮ้ยพี่น็อตลองต่อสักตอนสองตอนสามตอนสิหากมันพอไปได้เรื่อยๆสักสิบตอนอะไรพวกนี้ก็โอเคมันก็ยังพอไปได้อยู่นะเพราะฉะนั้นนะครับผมขอบคุณผู้ชมทุกคนที่ตามรับชม Stranded Deep part ที่ศูนย์กันจนจบเลยใครดูจบแล้วชอบกันอย่าลืมกดไลค์ไม่ได้อย่าบอกอยากคุยแชร์คอมเมนต์ด้านล่างครับตามสบาย ใครอยากแชร์เพื่อนดูผมแชร์อยู่ข้างล่างคลิปเกิดยังไม่ได้กดไลค์เอ้ยเกิดยังไม่ได้กด subscribe กดซะนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับผม